ไอ้สี่ขวดเนี้ยคือบางขวดเราน็อกบางขวดเราไม่น็อกเราบรรจุเลยครับ มันที่เหตุผลเพราะว่าหนึ่งคือ อยากให้มันซ่าคือเบียร์ นะครับ แต่ว่า ยีสต์น่ะถ้าเราไม่ได้น็อกอ่ะมันจะคายไอ อากาศมาแล้วมันจะซ่า ครับ เป็นอย่างเบียร์ทั้งที่ มันแตกอ่ะพอนั้นมันจะคายโตเลยเบียร์นะครับ สี่ขวดเนี่ยก็คือพื้นฐาน อันนี้ มีความซ่า อันนี้มีความละมุนอันนี้มีความขม อันนี้มีความ แห้งของ แอลกอฮอล์
อืม
แต่ว่าตั้งต้น
ไม่น่าเหรอพี่ชูเลือกอันนั้น
คือกันหมด ตั้งต้นนะครับทำเหมือนกันหมดทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกันหมดทุกอย่าง
ระยะเวลาล่ะครับผม
ระยะเวลาเท่ากัน แต่แตกต่างกันอยู่ที่ความหวานความเปรี้ยว อันนี้ครับ
ขึ้นอยู่กับผลไม้ที่เราทำใช่ไหมครับ
ไม่ขึ้นอยู่ความหวานครับ ผลไม้อันไหนไม่มีความหวาน
เติมน้ำตาล
เอาถ้าเราเติมน้ำตาล แต่ว่าถ้าไม่เอาสูตรไม่เติมน้ำตาล
กล้วย
เอากล้วย เอาตัวนี้
แก้วมังกร
ผลไม้ที่มีความหวานมาแทน อันนั้นคือ100%ไม่มีความน้ำตาลเลยทำได้
อืม
ถ้าอันไหนไม่มีความเปรี้ยว กดบักนาว ถ้ามีกดมะนาวบักนาวมันเข้าระเบียบไปเลย
อืม
มันมีความเปรี้ยวนะครับ อันนี้นะทำได้คือมีเปรี้ยวมีหวานมีฝาดสามตัว ดีที่สุดในการทำ เนี่ย ส่วนสี่ตัวนี้ ถ้าจะเพิ่มมูลค่าขึ้นอีก เอาไปกัน เลยเป็นตัวนี้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ทำนี้มีโรงกลั่นเหล้าบ่
บ่มีค่ะ
บ่มีแม่นบ่
เดี๋ยวก็สิมีอยู่ค่ะ ถ้ามีผู้ลงทุนก็สิมี
แต่ว่าต้มเรา
ดีกว่าเหล้าขาวบ้านเรา
เคยเห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมี
ก็คือถ้าจะเพิ่มคุณค่าขึ้นอีกครับขายราคาแพง
มีอยู่แต่ว่ามันมีวิสาหกิจที่เขากลั่นมีแต่ว่ามันไม่อยู่ใกล้เรา มันไม่อยู่ใกล้แถวบ้านเรา
ก็คือ basic แค่เนี้ยมันไม่มีอะไรก็คือมีหวานมีเปรี้ยวผลไม้ทุกอย่างทำได้หมด ผลไม้
มีคั่วกาแฟด้วยนะคะเรา
ผักทำได้บอลได้บางอย่าง
อืม
อย่างกระเจี๊ยบเนาะกระเจี๊ยบก็เป็นพืชเป็นผัก กระเจี๊ยบ
เป็นผักค่ะ
เป็นผักอ่ะกระเจี๊ยบทำได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
อะไรคือมีความหวาน
อ๋อกระเจี๊ยบแดงใช่ไหมคะอืมสีสวยเนาะ
กระเจี๊ยบแดงครับทำได้ นะครับ
มันจะเป็นไม้กระเจี๊ยบ
แต่ว่ามื้อนี้
ใบกระเจี๊ยบแมน
ผมเอาแบบง่ายๆเอายีสต์ขนมปัง
เป็นกลุ่มแซคคาโรไมซีสนะคะ
มันจะแรงจะเร็ว
อืม
ถ้ายีสต์ไวน์จริงๆอ่ะมันต้องใช้เวลา
อืม
ถ้ายีสต์ไวน์ใช้ตัวไหนครับปกติ
ถ้าทั่วไปก็ของลาวินครับ
ลาวิน
อืม
สามตัว
มันจะเป็นลาวิน
ต้องใช้สามตัวผสมกัน
สามตัวผสมกันใช่ไหมครับ
พวกผมใช้สามตัวผสมกันของผมนะ มีของลาวินแล้วก็ของเอามาจาก ต่างประเทศสองตัว เฉพาะตัว รวมกันแล้วรวมตกเฉลี่ยโลกิโลละ30,000 แต่ว่าอันนี้ก็จะถูกกว่าในการเล่นใหม่ๆเล่นตอน
ลา
หัดเล่น
ลาวินมันแค่5 กรัมมันก็50กว่าบาทนะ
50กว่าบาทใช่ไม่รวมค่าขนส่ง
อันนี้เป็นยีสต์เหรอคะ
ยีสต์ขนมปังครับ
นี่ขนมปัง
อันนี้หาซื้อง่ายครับที่ไหนก็มี
ที่ไหนก็มี
อันนี้แมคโครก็มี
นมปังนี่เป็นตัวบวกเลยนะ
อันนี้คือใกล้สุดเราใกล้มือเขาไง
นมปังกับยีสต์ทำไวน์มันต่างหากนะ
มันต่างกันครับผมนุ่มผมแรงแต่ว่าอันนี้มันจะทนกว่าไหมตัวนี้ ผมจะเอามาให้เล่นก่อนมือนี้
มันเป็นเร็ว มันแห้งพร้อมความหมายของเพิ่น
ก็คือ
หาง่าย
มันจะไม่นุ่ม ไม่นุ่มไม่หอมเหมือนยีสต์โดยตรงนะครับ
แต่ถ้ายีสต์จากต่างประเทศสั่งยากนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ายีสต์บางตัวน่ะทำไมต้องใช้ของผมใช้สามตัว บางตัวไม่ทนแอลกอฮอล์สูงไม่ได้ แค่10%ก็ไปแล้วบางตัวนะครับ
ตายแล้ว
ตายครับนะครับบางตัวอุณหภูมิมาได้อย่างเงี้ยบางเท่าเพราะว่ามันห่อนเนาะบางเท่าน่ะเขาก็ต้องเล่นไปคือตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งยังอยู่สินะครับตัวนี้นะกับผมมีอย่างอันมีง่ายๆในการทำไวน์ก็คือหนึ่งความสะอาดครับอันดับแรกเลยทุกอย่างต้องสะอาด
แล้วไอ้ที่เป็นกระติกนี่เหรอคะ
แอลกอฮอล์ล้างมือ
ต้องสะอาดโอ้
นี่แหละถึงได้มีที่มาของความสะอาด เออเอา
ที่เรากินใน
เมาเฮา
เดี๋ยวผมก็มี
ถามคุยกันแล้วเห็ด แต่ว่าตอนนี้ผมเป็นยังมือนี่นำเลยมือนี่ถามได้ทุกขั้นตอนผมเป็นยัง
ว่าพระกติกาเที่ยทุกคนเนี่ยครับ
ถุงมือ
อืม
มีหมวกมีเสื้อพร้อมแต่ว่าพวกเครื่องสำอางทำเป็นไม่ได้คือบ่ต้องมีอย่าง
Aseptic อืม
ตอนนั้นคือมันไปสะสมน้ำมือเข้าเห็นไหมเวลาเขาเห็นนะครับบางทีเขาคือข้อหนึ่งบางทีมีสอยเดียวเนาะมันก็มันแบบปนเปื้อนนะครับ
ปนเปื้อนอ่า
เลยครับทำว่าไงคือเหมือนคุณหมอนะครับสูตรคือคุณหมอ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
แต่ว่าทำเข้าเฮ็ดเล่นๆมื้อนี้เนาะบ่ได้ซีเรียสนะครับคนนี้เอาแบบที่เป็นยังกระยามันคิดเชื่อครับแต่บ่เป็นยังสินะครับ
คือ
บอกถึงตอนขั้นตอนมันสะอาดก่อนนะครับ
นั่นแหละ
แสดงว่าที่ผ่านมาเฮาอาจสิบ่ให้ความสำคัญขนาดนี้ แต่ในข้อเท็จจริงถ้าเฮาอยากได้ไวน์คุณภาพเฮาต้องความสะอาดต้องมาเป็นหลักเพราะมันสิปนเปื้อนกับเชื้อมันมีผลเข้าไปปนเปื้อนได้ทั้งตลอดเวลาการผลิตเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดสูตรร้อนนี่ครับสูตรร้อนหมายถึงว่า
เราชิมก่อนไม่ได้หรอครับ จะได้รู้ว่าชอบแบบไหน
แกให้ชิมก่อนนะ
ชิมได้
เอาชิมเลยสองเจ้าละสอง
เอาเดี๋ยวให้ชิมเอาให้ชิมเลยก็ได้
จะได้ถามถูกไง
ชิมก่อน
แก้ว
ครับชิมก่อน
พรุ่งนี้จนว่าวิ่งมอง
ชิมจนวินละ
คืออยากให้ถามนะครับถามไปเรื่อยๆแล้วคุยกัน
ได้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 
บ่แม่นว่า
ดีแล้วดีแล้ว
ก็คือให้ถามเลยครับว่าอันนี้บ่เข้าใจยังไงถามถามถามกันเลยนะครับนะ
ชิม
อยากอันนั้นค่ะ อันที่สอง
ไม่ต้องชิมที่ทุกอย่าง
ชิมทุกอย่างยังจะรู้รส
ต้องชิมทุกขวดค่ะ
มันมาซีเฮาซิมไปเก็บได้ก็ได้นะ
เลือกยังไงยัง
มานี่ มานี่คือพ่อใหญ่ไหมไปเริ่มจากขวดทางหลังมาเลยเด้อพ่อใหญ่ไหม บ่ได้เริ่มจากขวดทางพี้เด้อ
บ่บอกผู้ใด
แกงไก่ ไม่ใช่แกงไก่หรอกมั้งครับผม น้ำยาขนม
อาจารย์เขามีแก้ว
มีแก้วมาด้วย
สาธุดี
อ่ะ ไอ้ตี
อาจารย์มีแก้วมาด้วย ชิมได้เลยค่ะอาจารย์
ตีก่อน
แก้วกาแฟมาเลยค่ะ เราวันนี้
เพราะว่าบางคนจะเป็นเซียนกาแฟกินบ่อยใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นไวน์ใหม่บ่
เยอะนะครับ
มาชิมค่ะ
ปกติอาจารย์กินอยู่ใช่ไหมครับ
ผมทำไวน์ด้วยครับ
เออ นี่แหละ เนี่ย
อาจารย์ใช้เชื้อยีสต์จากทำ อ๋อ โอเคค่ะ
ใช้ของตุ๊ก
แต่แล้วเรายังคิดอยู่เลยว่า เออ เชื้อนี่มันเราทำเองได้ไหมเชื้อนี่ เขี่ยเชื้อเองนะ
เปลี่ยนข้าวกาแฟเลยไม่ได้เหรอ
ค่อยไปอบรมที่บริษัท
อย่าเพิ่งข้ามไปกาแฟสิ เอาชิมอันอื่นก่อน
แม่นจะเพิ่งหนักไปให้มันแค่ลิ้นเหล้าขาว จะลิ้นคือเหล้าขาว
พ่อจะบอกว่าชิมปุ๊บแล้วขัด แล้วแบบว่าเรานั่นเลย
มือเหล้าขาวเนาะ มือลิ้นเหล้าขาวด้วย
แม่นบ่
ชอบรสชาติแบบไหน เลือกเอา สี่ขวด สั่งได้ยัง
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวให้เขาชิมก่อนนะคะช่วงนี้
อันนี้จังกับไปซอง อันนี้แซ่บมาก่อน